ประเทศนะคะกับความเคลื่อนไหวของงานเทศกาลหนังโตรอนโตประจำปีนี้ รวมถึงเหล่านางฟ้าหน้าใหม่ของชุดชั้นในแบรนด์ดัง Victoria's Secret นะคะที่ทำให้หนุ่มๆเนี่ยต้องมองตาค้างเลย
แต่ว่าก่อนอื่นฮะจะพาไปดูงานเขียนเล่มใหม่ของนักเขียนผู้ล่วงลับดร.ซุสครับ
แฟนหนังสือชุดสุดคลาสสิกอย่างดร.ซุสได้เฮค่ะ เมื่อในที่สุด What Pet Should I Get หนังสือเล่มใหม่ของธีโอดอร์ไกเซล หรือเจ้าของนามปากกาดร.ซุส ออกวางขายไปเมื่อวานนี้ นับเป็นหนังสือเล่มที่ 4 ในรอบ 24 ปีหลังการเสียชีวิตของเขาค่ะ โดยออเดรย์ ไกเซล ภรรยาของผู้เขียนเป็นผู้ค้นพบต้นฉบับหนังสือเล่มนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2013 และทางสำนักพิมพ์ยังบอกอีกว่าจะมีหนังสือตามมาอีกอย่างน้อย 2 เล่มให้ได้อ่านกันอย่างแน่นอน หนังสือเด็กชุดดร.ซุส เริ่มตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1931 มียอดขายกว่า 200 ล้านเล่มทั่วโลก รวมถึงได้รับการนำมาทำเป็นละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และละครบรอดเวย์มาแล้วนับ 10 เรื่องค่ะ ส่วนชุดชั้นในยี่ห้อดัง Victoria's Secret ก็เปิดตัวเหล่านางฟ้าทั้ง 10 คนที่จะมาเป็นนางแบบหลักของแบรนด์ในคอลเลกชันใหม่ นำทีมโดยสเตลล่าแม็กซ์เวลล์หวานใจของนักร้องสาวไมลี่ไซรัสนั่นเองค่ะ โดยนางฟ้าแต่ละคนต่างก็รู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ร่วมเป็นครอบครัวของ Victoria's Secret ยิ่งได้เห็นภาพใหญ่ยักษ์ของตัวเองปรากฏอยู่กลางย่านไทม์สแควร์ของนิวยอร์กก็ยิ่งทำให้พวกเธอรู้สึกเป็นปลื้มมากขึ้นไปอีกค่ะ ปิดท้ายด้วยผู้จัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตรอนโตประเทศแคนาดา ที่เปิดเผยรายชื่อดาราที่จะตบเท้ามาร่วมสร้างสีสันในงาน ไม่ว่าจะเป็นแมตต์เดมอน จอห์นนี่เดป จูลี่แอนมัวร์ และไบรอันแครนสตัน เพื่อโปรโมทผลงานการ
Or 4 years' worth of food
แสดงเรื่องใหม่ที่จะมาเปิดตัวใน
here
เทศกาลหนังครั้งที่
on a planet where nothing grows.
40 ขณะที่หนังเรื่อง Demolition ของพระเอกเจค จิเลนฮาลและนาโอมิ วัต
I'm worried about Stacy.
ได้รับเลือกให้ฉาย เปิดเทศกาลซึ่งจะมีขึ้นในวันที่
She's had so much to deal with.
10 กันยายนนี้ค่ะ
Yeah, the same way your wife gets your pension if you die.
Yeah, but she